สบายดีอีกรอบพี่น้อง มื้อที่ 2 เนาะ มื้อนี้คือสิแล้วพี่น้อง เจ้ดำตากข้าวเนาะ ลงบ่ลูก สิลงบ่ เออ มา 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 ไปขึ้นรถไถมา โอ้ย น้อยแต่โดนละ โอ้ย ลูกหมาลูกคนอันนี้นะ บ่ อาหารมา ลูกผู้เฒ่า
หลานอันพ่อใหญ่บ้าน เออ หมาขี่รถมันว่ะ
ตาย บักเสือ
ลูกนางนาคกันเด้
เออ อีนี่น้อยนะ มึงดูยิ้ม อ่ะ ขึ้นลูก จับดีๆ จับเด้อ มา อยากมานำป้า
ข่อยสิเมือเอาน้องเจ้า
ลงมาอยู่พี้ลูก บ่ มึงน่ะมาโจมกระสอบข้าวนะ
บ่ลิ้ว บ่ได้โจมได้นะ
มึงคือบ่โทรเอาบักแท็กซะนะ
ห่วย พระที่เจ้าก็บักแท็กอยู่
บ่ กูสิโทรเอา กูสิมีสัญญาณอยู่บ่ละบัดนี้ เบอร์โทรกับบัตรเติมเงินนั่น โทรออกกับเบิด โทรออกบ่ได้ แล้วอันเฮาโทรให้ดีแท็กเขามายอข้าวซอยพี่อ้ายเพิ่นพี่น้อง บางครั้งมันขึ้นได้บ่ สายมันขึ้นเอาติ มันมาก่อน
อุ้ย น่ะ หมาบักใหญ่น่ะ
เออ เอา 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 ได้ไปตีเขาสู้
ตีกันแล้วบัดนี้
ตีกันแล้ว ล่าสุดพี่น้อง
มา มา เขานี่มา
บักไก่ตี
เจ้าจะเป็นนักเลงเลยนะ
เออ เออ เจ้านายอ้ายออกมา เจ้านายอ้ายเข้ามา ได้ 40 เท่าไดเฮ้ย ถอนออกนะ
จ้ะ
ห้อง ฮะ
19
19 กับ 22 แน่ อีหยังของกูก็ 41
ว่านี่ 22 สอบเลย
ของกูน่ะ 36 ก็ได้ 41 ถอนออกน่ะ
ตาบักแว่มาก่อนจักหน่อย
สุถัง
โอ้ย
โอ้ย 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 โอ้ย
ของแกก็ว่า 11 22 สอบเนาะว่านี่เนาะ
ห้องสูไปแห่ง 39 มันต้องได้กว่าหันแหละ น่ะ หมัดปากก็สำกันอยู่
บ่ รถลูกชายเจ๊นางจังได๋นะ
จักเขาอัดหน้าแต่แม่นแล้วว่าสีฟ้าหาเขามาสีขาวมื้อนั้นน่ะ บ่แม่นสีนี่
เฮ้ย พ่อย่อลงเลย
บ้านได้จ้างเนาะ
มันเลี้ยวนำรถไถแก่เขาอยู่ มันก็ห้วยเลย
ฮิว อันอีตวนบอกให้กูขายรถถีบ เต็มตารางอยู่
มันขี่ได้ได้คัน
รถอีร้อยคันนี่นะนี่ ตัวมันขาว ป.4 นี่ คันสีชมพูนี่
ขี่ได้
คันนั้นรถอีเอิญบ่
โอ้ รถอีเอิญก็รถอีอัน เฮ้ย แม่ใหญ่ แม่ใหญ่ที่บ่มามังมีคือป้ามาบัวแก่แท้
ยามแลงเจ๊ดำก็สิเข้ามานอนเผาเหล้าพี่น้องเอ้ย
แม่น
นั่งก็สิกางมุ้งนอนนั่นแหละนี่
กลางมุงนอนห้องทั้งเล่านี่แหละ
เออ กะสิโฆษณาให้ผู้บ่าวมาเล่นพี่น้องเอ้ย
พื้นไผ่ก็บ่ได้มีดอกพี่น้องเอ้ยพื้นไผ่ก็ตายไปเลย
ขึ้นไผก็ตายบาดนี้ สิโฆษณาให้ผู้บ่าวมาเล่นพี่น้องเอ้ย
มาดีละดีเด้อมาบ่ดีละกินผ้า
<laughs> บ่ได้ผัวจักเทื่อดอกพี่น้องบ่ได้ผัวนำหมู่ดอกบาดนี้นะ <laughs> อีสิได้เท่าใดแล้วนั่นแหละ
ก็บอกอีใหญ่แล้วมาบอกเอาผัวน่ะเอาอันเจ้น่ะแดงบ่เอากะ อัน
<laughs>
เจดำติ แม่เฒ่าเขาอยู่คนเดียว
เออ
อันเว้าแทนพอก็ บ่แม่นว่าแม่เฒ่าเลือกดอกแม่เฒ่าเขาอยู่คนเดียว
<coughs> อืม อืมอีซูได้ติดต่อผู้บ่าวให้มึง
อันติดต่อให้เจน่ะแดง
เออ
ติดต่อให้เจน่ะแดงแหละพอกองนั้นมีแต่ว่า ย่างน้ำเฮือน
อืม
บัดลงบัดสิลงโตน่ะย่างน้ำคัน
เออ จบพี่น้องเอ้ยก็เลยบ่ได้เมียซะทางนั้นก็ได้
เอา
อ้าว
นั้นอีก
<coughs> อ้าวฮีย่างมันคำป้าลูก
บาดเจ็บ
อี101ถาเลย
คันบ่มาน้ำพะนะ
เมื่อวานนี้บักแหละโทรหากูยังเขามาถามมันเป็นจั่งใด พาลูกไปหาหมอตอนกู ไปเฮ็ดกินซอยอีซุยหั้นเด้กลางเว็นน่ะ
เป็นหยังเป็นหยัง
เป็นตุ่มเป็นไข้เป็นหวัดเป็นไอให้มาอยู่ในอีเขียวอีเขียวหลับ กลางเว็นวานนี่เด้กูไปเฮ็ดกินนำอีซุยนะ แล้วโทรให้พี่น้องทางนาพองผู้ขึ้นมาเฮ้ยพี่น้องแถวนี้ก็บ่มี มีไผอยู่เขาเฮ็ดเวียกเบิด
ทางบ้านหน้าการก็มีผู้อยู่
เขาเกี่ยวข้าวเบิด เออ แล้วโทรเอาทางอัน บ้านนาพองผู้ขึ้นมาจึงได้พาลูกไปโอ้ยกลัว จะแม่นสาด
แน่แล้วไปหาหมอเขาว่ามันเป็นหยัง
เป็นหวัดเป็นไอซื่อนะขี้มูกย่อยเป็นตุ่ม โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยตกนะ โอ้ยหน้าผาวบ่ได้ถือผ้าก็มาบ่ใครเออถือกระสิดลงรถเด้อ นี่งานี่กระสิดลงรถนี่
มันสิหักแล้วนะเฮ้ย
<coughs>
มันสิหักแล้วนะ
สิคนหรือสิหัก
แล้วมันอันนั้นมันโกนนะ
ต้นผาวนะ ต้นใดต้นเฮานี้
เออ
แต่พอจังหมากบ่เต็มเนาะ
เฮ้ยมันโกนเลย นั่นดิ
โอ้ยมันไปดำอยู่ปากซองเพราะว่าได้นี่น้ำมักลั่นน่ะ
ไปน้ำอยู่
เสือ มันขี่รถมาแต่เสือ
โอ้แหละฉันขางอยากขึ้นรถนะ
โอ้ย มักเถามึงเอ้ย
ท่านน่ะก็หากระโดดเขาเฮือนไปเบิด
<coughs> ตากซองมือเรียบร้อยพี่น้องรอบหน้าคือจะบ่ได้ตากเนาะเฮ้ยเอาขึ้นเหล้าเลยเนาะ
ป้าให้แม่น้องเท่นเผาช่วงบาทมื้อนี้
อืม
อยู่กับพาอยู่พอดี
เออเพิ่นว่าเอาอยู่กูขึ้นไปอัน
แก้มกับเท่นนะฮุบเสื้อผ้า
ขึ้นไปซื้อมาม่าอันมาต้มกูอยู่ผู้เดียวเฮ้ยว่าซั่น
น้ำนะน้ำนะบ่นอนน้ำนะสิมา
อิหยังเขานอนอยู่พู้
แก้มกับเท่นนะฮุบเสื้อผ้าไปยังวะ
ตาย โอ้ยซุปเปอร์น้ำก็จะปากเซ่ผมบ่ได้เนี่ยแหละ
ด่วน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 เองภายในหนึ่งขาแรงเฮ้ย ง่วยเผาแน่ได้เองเห็นอันของดีนะโกมาเพื่องนี่
บอกให้บักล้านเถื่อนบ้านนี่มันบ่แก้ติดำ
บ่แก่ได้
เพิ่งพี่น้องหน่วยบักบัวเบิ่งเด้อ
คัน
ผู้พี่น้องเห็นอยู่บ่
คันตัวหลุมนี่มันสิอันน่ะ
อ๋อติ
มันยังใส่
สามหมากได้พี่น้องเฮียงกันยับกันไปเทิง
ตัวนั้นน่ะสองขึ้นได้เด้อเฮ้ยแล้วเนี่ย
บ่มีแตนมีต่อบ่คือนายป้าจะมาแกล้งใส่
ยัง ขึ้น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 ให้อาหน่อยเด้อ
ป้าจะมาแกล้งใส่
ฮะ
โอ้ยบักเตี้ยมึงไง
หมักบวบ
บ่ได้ มาใส่กินข้าวนะ
โอ้
<coughs> ไปเอาดำไปเอา <laughs>
กูเลี้ยวเบิ่งกูชูเลยบ่เถื่อบ่แห้งแล้ว
ป้านี่
ชูก็สิมีแห้งไปสู่ล่าง
และ40ปลายสอบไปได้เฮ้ยลานตะตองตะกี้นี่นะ
เขาไปก่อน
ตะตองมานะบอ
ได้40ปลาย
ของข้าเจ้าอัน
เขาหวานไหน
เดี๋ยวเบิ่งคือว่าบ่ได้หลายเลย
เขาเจ้านะหยอดบ่
ถ้าบ่ไปบ่หลาย
เออเขาหยอด
ตัวพวกใหญ่นึงเลยผมลายนั่นเลย
หัวอีก
เงินละหนา โอ้ยโอ้ย
โอ้ยมันหัวทับนะ
อืออือ อือ
เป็นอึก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 มึงอัดปากอีกนะหัว
อืม
กูบอกว่าให้แม่มึงออกป้าพักแพ้ว หาหน้าโหลด
ไหน
เออ ว่าพี่นางอยากขายกบบอกร้านขายแล้ว
นะเขาว่าเราเสียเขา
ขายแล้วให้ออกไปหายเพราะว่าบ่มีรถ กูสิแวะเบิ่งอยู่
อิหยังสูเหรอ บ่
สิเต็มเหล้าเลยพี่น้องเอ้ยเหล้าเจดำนะ โอ้ย สิเต็มเหล้าแล้ว เหล้าเจดำน่ะใหญ่อีหลีพี่น้องเอ้ยข้าวสิเต็มเหล้าเอามาซองรถไถ <laughs> 40สอบเต็มเหล้า
บ้าคันถอกมา300ยังบ่ได้เต็มเด้อ
มันแล้วถอก มันเป็นสอบนี่ติจ้ะ
กูสิบ่มีแห้ง
สู กูสิจ้างมานอนเผาเฮือนให้กูแหน่ ยองก็บอกแว
<laughs>
กูสิจ้างดอกชุดหนึ่ง
กูย่านเฮือนมึงไหมเฮ้ย
ต้มนอนรับ
มาต้องก็ต้องอยู่ท่อมพู้นแล้วเฮ้ย
ถ่อมกูเลยสิไหม
มาลงลูกมาเอาสอบข่าวมา
ผู้ให้
บ่ได้นอนดอกอันว่าให้มานอนเดี๋ยว
<coughs> นับกันเด้อนับกัน ให้มันพร้อมกันจังนั้น
บ่ได้จดเขาปลูกเลยแล้วนี่นะ จื้อเด้อไทย
ตกตก
เขาอันนี้นะ
<coughs> ตูดนะนะโอ้ยกูถ่ายคลิปอยู่นี่ดึงเขินก้นนะ
ของบอกแม่ดึงของมาลง
เออมันก็บ่ยอมดึงขึ้นอีก
แน่เบิ่งหน้ามันจะสั่ง
มานำน้องบ่ กินฮ้อนอ่างน้องอีกแล้วเอาไว้ไหมเสียงไว้ไหม
เกลือไง
ยังเป็นหวัดเป็นไอเสียงไว้ ซอซอว่าซั่นอีเขียวนะ
คือว่านักหนัก
เด็กน้อยผู้อื่นนั่น เขามาเหมาะแม่ๆอยู่
แกเข้ามาแต่หน้าไผเฮ้ย
ไผนั่นน่ะ
มีแห้งย่อแล้วตาสัก
อยาก
<coughs>
หักอีจูบ้านนางแต่นะมาแต่หน้าอี
เรา
น้ำแดงยังวะ
น้ำสโล
น้ำแดง
หมากพร้าวไผ่ก็บ่เป็นหมากเนาะเฮ้ยเนาะเหี่ยวหมดเนาะ
มันบ่มีน้ำแล้วมันบ่มีอัน
เดียว
น้ำ
เรา
เป็นหยัง
เต่งขาขาขาสัวมาใกล้ขาหัก
อ๋อ
ขา
เออ ไม่
<laughs> โอ้ยดากกระลุดพอดาก <laughs>
กูสิย่อสอบเข่าต้นตั้งติงอยู่ดอก
ไปทำไมเสียงไปย่อซอยเขานะ หึ
ยอสองคนคือยอ เขาต้องปั่นนั่น
<coughs> อืม
ยังไร
ได้จักสอบ
ยังอยู่
ได้40ปลาย
ขาดละหายองเหรอ
ขาด เอาตัวลุ่มก็ตีน่ะตัวนั้นน่ะ
ดึงไปแต่ ดึงไปนะครับ
อย่าดึงลูกมาที่ทางตา
ต้นหมักเฟือง เพลงเขาคักๆมันสู ลุงเสี่ยวสิจ้างเกี่ยวข้าวพี่น้องมาเอิญนะเราบ่จ้างบ่เนาะพอดีแท็กเนาะใจพอดีแท็กมา
วัวเราเอาจากเช้านี่เป็นอะไรเครื่องมือก็ยามกันเครื่องมือได้เครื่องมือบ่กินข้าวน้ำแล้วเมื่อแล้วบ่เพิ่นว่า
มาวินสอบนี่วิน
เดี๋ยวมื้ออื่นจะให้พอดีแท็กลงมาซอย
เดี๋ยวคือบุเท่คือตะกี้เนาะ
บ่เงินเอาค้ำดอก ซอย คันอยู่ดีมีแห้งคันเธอสิลงมา
ยอก่อนวินยอก่อน
เออลืมให้บักเสื่องขึ้นเฮ้ย ขึ้นบักบวบลูก อันเล่ กูก็อยากได้เงินมึงเฮ้ย อย่าแม่ไปเอาใหม่ซื่อๆ
อืม
ให้ผู้วินนั่นขึ้นบักบวบเจดำ เจดำสิอัน
อย่าเห็นลูกอย่าเห็นอย่าลุกอย่าลุก
เจดำสิให้ผู้วินขึ้นบักบวบ
นี่นะนี่ก็มี
พี่น้องเก็บภาพบรรยากาศแล้วเพื่อนสนิทพี่น้องเขาเปิดเพลงพี่น้องจ้าขั้นเขามาบ้านนั่นก็สิประมาณนี้เลยพี่น้องเผาถ่ายเผาว่าวพี่น้องเอ้ย <laughs> เพลงลอยเขาขอบคุณหลายๆเด้อพี่น้องขอบคุณถูกกำลังใจถูกคอมเมนต์คำติชมจ้าสบายดี